สอนจับคอร์ดกีต้าร์เพลงธารารัตน์ เพลงนี้มี 4 คอร์ด คอร์ดแรก A minor 7 นิ้วกลางจับเส้นที่ 4 ช่องที่ 2 นิ้วชี้จับเส้นที่ 2 ช่องที่ 1 A minor 7 คอร์ดที่ 2 D minor 7 นิ้วกลางจับเส้นที่ 3 ช่องที่ 2 นิ้วชี้กด 2 เส้น เส้นที่ 2 ช่องที่ 1 กับเส้นที่ 1 ช่องที่ 1 D minor 7 คอร์ดที่ 3 G7 นิ้วนางกดเส้นที่ 6 ช่องที่ 3 นิ้วกลางกดเส้นที่ 5 ช่องที่ 2 นิ้วชี้กดเส้นที่ 1 ช่องที่ 1 G7 คอร์ดที่ 4 C major 7 นิ้วนางกดเส้นที่ 5 ช่องที่ 3 นิ้วกลางกดเส้นที่ 4 ช่องที่ 2 C major 7